การผูกยึด เป็นการกระทำเพื่อให้เด็กอยู่นิ่ง โดยผู้ให้การดูแลเป็นผู้ยึดจับ การห่อตัว หรือใช้เครื่องมือผูกยึด เช่น ผ้าผูกข้อมือ ผ้าผูกข้อเท้า สแลบหรือสปรินต์ หรือหมอนทราย วัตถุประสงค์ เพื่อความปลอดภัย ป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุ เช่น ตกเตียง หรือดึงท่อช่วยหายใจออก หรือดึงอุปกรณ์อื่นๆ เช่น สายยางให้น้ำเกลือ สายยางให้อาหาร เป็นต้น เพื่อให้เด็กได้พักผ่อนอย่างพอเพียง เพื่อความสะดวกในการตรวจรักษา การให้การพยาบาล หรือการทำหัตถการใดๆ อุปกรณ์จะมีผ้าอ้อมใหญ่หรือผ้าอ้อมเด็ก ผ้าสำหรับผูกยึดข้อมือ ข้อเท้า ลักษณะเป็นผ้าหนาสองชั้น ขนาดหุ้มข้อมือข้อเท้าได้ มีผ้าเย็บเป็นเชือกผูกสองตอน และมีผ้าเย็บเป็นเชือกยาวไว้สำหรับผูกเตียง ไม้สำหรับดามหรือหมอนทราย พลาสเตอร์หรือผ้าพันแผล การเตรียมผู้ป่วย ต้องบอกวัตถุประสงค์และวิธีการผูกยึดที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย ให้ผู้ป่วยหรือผู้ดูแลได้รับทราบและเข้าใจ รวมทั้งการขออนุญาต และเปิดโอกาสให้ซักถาม เพื่อความร่วมมือ ช่วยลดความวิตกกังวลและข้อขัดแย้ง ต่อไปจะเป็นการห่อตัวเด็กนะคะ ประโยชน์ของการห่อตัวเด็ก ช่วยทำให้เด็กมีความสุข ทำให้เด็กสงบและพักหลับได้นานขึ้น เพราะเด็กแรกเกิดรู้สึกคุ้นเคยกับความอบอุ่นมาจากในครรภ์ของแม่ เด็กแรกเกิดต้องการการสัมผัสและอยู่ใกล้ชิดอกของบิดามารดา การห่อตัวเด็กอ่อนช่วยให้เด็กรู้สึกสบาย เหมือนอยู่ในมดลูกของแม่ ลองห่อผ้าให้กระชับและอุ้มเด็กขึ้นพาดบ่า จะรู้สึกได้ว่าเด็กหดแขนขาและกอดรัดคนอุ้ม เพื่อค้นหาความอบอุ่น และจะทำให้เด็กรู้สึกสบายขึ้นและร้องน้อยลง ช่วยให้เด็กหยุดร้องหรือร้องไห้น้อยลงจากอาการตกใจกลัว จากเสียงที่ดังมากๆ เช่น เสียงปิดประตูกระแทกดังๆ เสียงเครื่องมือที่ดังๆ เป็นต้น การห่อตัวและกอดอุ้มไว้ ช่วยให้เด็กหายกลัวและหยุดร้องได้ ช่วยในเรื่องของการพัฒนาระบบประสาท โดยเฉพาะในเด็กเล็กคลอดก่อนกำหนด หรือเด็กแรกเกิดที่มีน้ำหนักตัวน้อยมากๆ การห่อตัวจะช่วยลดปฏิกิริยาที่ไวมากต่อการถูกกระตุ้นจากการถูกสัมผัสครั้งแรก ช่วยให้เด็กสามารถปรับตัวต่อการถูกสัมผัสได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันและลดอาการเสี่ยงต่อการเกิด Sudden Infant Death Syndrome เพิ่มความสัมพันธ์ ความผูกพันระหว่างมารดาและเด็ก สำหรับเด็กป่วยหรือเด็กที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล การห่อตัวช่วยป้องกันภาวะตัวเย็น ในขณะที่มีการเคลื่อนย้ายเด็ก เช่น เคลื่อนย้ายเด็กจากห้องคลอด ห้องผ่าตัดไปยังเนอร์เซอรี่ หรือ เอ็น ไอ ซี ยู หรือหอผู้ป่วยทารกแรกคลอด การห่อตัวด้วยผ้าแห้งและอุ่นขณะส่งต่อ มีผลต่อการปรับตัวทางสรีรวิทยาของทารกแรกคลอด การห่อตัวถือเป็น non-pharmacological pain management ช่วยลดความเจ็บปวด โดยทำร่วมกับการใช้จุกนมหลอก เพื่อการเตรียมตรวจหรือการทำหัตถการต่างๆ เช่น การให้น้ำเกลือที่ศีรษะ การทำ subdural tapping การเจาะเลือดจาก jugular vein การทำ tracheostomy tube การล้างจมูก การดูดเสมหะ การทำแผลบริเวณหน้าอก หรือหน้าท้อง เช่น ทำแผล port Hickman catheter หรือแผล gastrostomy การเตรียมของใช้ เตรียมผ้าอ้อมโรงพยาบาล หรือผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่กว่าตัวเด็กประมาณ สองถึงสาม เท่า รูปแบบการห่อตัวเด็กมีหลายแบบ แบบที่หนึ่งคือการห่อตัวแบบคลุมศีรษะ เป็นการใช้ผ้าห่อตัวแบบคลุมศีรษะ เพื่อช่วยในการเตรียมตรวจ หรือการทำหัตถการบริเวณใบหน้า และห่อตัวเพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เพราะจะช่วยรักษาอุณหภูมิกายได้ดี เป็นการป้องกันการสูญเสียความร้อน หรือจะใช้ห่อตัวเพื่อกลับบ้าน ขั้นตอนการปฏิบัติ หนึ่ง ปูผ้าที่ใช้ห่อตัวเด็กลงบนเตียง พับมุมหนึ่งของผ้าลงมาทำให้ผ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยม สอง อุ้มเด็กวางลงบนผ้าห้าเหลี่ยมที่ปูไว้ โดยวางให้ศีรษะเด็กต่ำกว่าขอบผ้าด้านที่พับมุมไว้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว ตลบผ้าลงมาโอบรอบศีรษะให้ปิดหน้าผากและใบหู จับแขนทั้งสองข้างของเด็กให้แนบลำตัว ดึงชายผ้าข้างหนึ่งคลุมไหล่แล้วคลุมผ่านลำตัวไปสอดไว้ใต้แขนอีกข้างหนึ่ง จับแขนอีกข้างหนึ่งแนบลำตัว ตลบชายผ้าด้านที่เหลือ ให้คลุมไหล่และคลุมผ่านลำตัว แล้วอ้อมชายผ้าไปพันรอบตัวเด็กด้านหลัง รวบชายผ้าบริเวณปลายเท้า โดยใช้เข็มกลัดซ่อนปลายเหน็บ แต่ในเด็กเล็กๆ เรากลัวเข็มกลัดหลุดและอาจทิ่มแทงถูกเด็ก จึงนิยมใช้การผูกชายผ้าเป็นปมก็พอ แบบที่สองเป็นการห่อตัวแบบเปิดศีรษะ การใช้ผ้าห่อตัวแบบเปิดศีรษะมีขั้นตอนปฏิบัติคล้ายๆกับการใช้ผ้าห่อตัวแบบคลุมศีรษะ แต่แตกต่างกันตอนที่อุ้มเด็กมาวางบนผ้า โดยมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ พับผ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยมเหมือนกัน แต่วางเด็กโดยให้ระดับบ่าของเด็กอยู่ที่ริมผ้าด้านที่พับมุม จับแขนทั้งสองข้างของเด็กให้แนบลำตัว ดึงชายผ้าข้างหนึ่งคลุมไหล่ แล้วคลุมผ่านลำตัวไปสอดไว้ใต้แขนอีกข้างหนึ่ง จับแขนอีกข้างแนบลำตัว ตลบชายผ้าด้านที่เหลือ ให้คลุมไหล่และคลุมผ่านลำตัว แล้วอ้อมชายผ้าไปพันรอบตัวเด็กด้านหลัง รวบชายผ้าบริเวณปลายเท้าเหมือนแบบที่หนึ่ง โดยการผูกชายผ้าเป็นปมก็พอ การห่อตัวแบบนี้เพื่อการเตรียมตรวจ หรือการทำหัตถการต่างๆบริเวณศีรษะ เช่นการให้น้ำเกลือที่ศีรษะ การทำ subdural tapping การเจาะเลือดจาก jugular vein การดูแลบริเวณ tracheostomy tube การล้างจมูก การดูดเสมหะ อีกแบบเป็นการใช้ผ้าห่อตัวแบบเปิดแขนข้างใดข้างหนึ่ง การใช้ผ้าห่อตัวแบบเปิดแขนข้างใดข้างหนึ่ง มีขั้นตอนการปฏิบัติคล้ายๆกับการใช้ผ้าห่อตัวแบบเปิดศีรษะ แต่แตกต่างกันตอนที่ตลบชายผ้าด้านที่เหลือจะไม่คลุมไหล่และแขนข้างที่เราต้องการทำหัตถการ เช่นเมื่อต้องการเจาะเลือดที่แขนหรือปลายนิ้ว จะคลุมผ่านลำตัวแล้วอ้อมผ้าไปพันรอบตัวเด็กด้านหลัง ขั้นตอนการปฏิบัติ พับผ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยมเหมือนกัน วางเด็กให้ระดับบ่าของเด็กอยู่ที่ริมผ้าด้านที่พับมุม จับแขนทั้งสองข้างของเด็กให้แนบลำตัว ดึงชายผ้าข้างหนึ่งคลุมไหล่แล้วคลุมผ่านลำตัว ไปสอดไว้ใต้แขนอีกข้างหนึ่ง ตลบชายผ้าด้านที่เหลือคลุมผ่านลำตัว โดยจับแขนข้างที่ต้องการทำหัตถการนั้นออกนอกผ้า แล้วอ้อมชายผ้าไปคลุมผ่านลำตัวแล้วพันรอบลำตัวเด็กด้านหลัง รวบชายผ้าบริเวณปลายเท้าเหมือนแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง โดยการผูกชายผ้าเป็นปม แบบสุดท้ายเป็นการใช้ผ้าห่อตัวแบบเปิดช่องอก การใช้ผ้าห่อตัวแบบเปิดช่องอกใช้เมื่อต้องการทำหัตถการบริเวณหน้าอก เช่น การทำแผลบริเวณหน้าอก หน้าท้อง การทำแผล central line แผล port Hickman catheter หรือแผลรอบ gastrostomy tube เป็นต้น ขั้นตอนการปฏิบัติ พับผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางยาว อุ้มเด็กวางไว้กึ่งกลางผ้า โดยให้ไหล่อยู่ระดับเดียวกับขอบผ้าด้านบน สอดชายผ้าทีละด้านขึ้นมาระหว่างลำตัวกับแขนด้านใน ตลบชายผ้าพันเก็บแขนด้านนอกไปไว้ใต้ตัวเด็ก ยึดแขนไว้ข้างใดข้างหนึ่ง สำหรับอีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกัน โดยสอดชายผ้าด้านที่เหลือขึ้นมาระหว่างลำตัวกับแขนด้านใน ตลบชายผ้าพันเก็บแขนด้านนอกไว้ไปใต้ตัวเด็ก การผูกยึดแบบอื่นๆ เช่นการผูกยึดด้วยผ้าที่ข้อมือหรือข้อเท้า เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของร่างกายส่วนนั้นๆ ขณะให้การพยาบาลหรือทำหัตถการ ขั้นตอนการปฏิบัติ เตรียมผ้าผูกข้อมือหรือผ้าผูกข้อเท้าขนาดพอเหมาะกับเด็ก ใช้ผ้าพันรอบข้อมือหรือข้อเท้าเด็กให้เรียบร้อย ก่อนผูกข้อมือหรือข้อเท้าไม่ให้หลวมหรือแน่นเกินไป โดยผูกผ้าเป็นแบบเงื่อนกระตุก จัดแขนหรือขาของเด็กให้อยู่ในท่าที่ต้องการ โดยคำนึงถึงความสบายของผู้ป่วย และผูกปลายที่เหลือยึดเข้ากับขอบเตียง การผูกยึดที่ข้อศอก เพื่อไม่ให้เด็กงอหรือพับแขนเข้าหาลำตัว แต่ยังสามารถเคลื่อนไหวข้อมือ นิ้วมือและไหล่ได้ เช่น เด็กที่มีแผลบริเวณใบหน้า เด็กหลังผ่าตัดปากแหว่งเพดานโหว่ หรือเด็กที่ได้รับการรักษาหรือหัตถการบริเวณศีรษะ ขั้นตอนการปฏิบัติ เตรียมไม้ดาม สแลบ หรือสปรินต์ ขนาดกว้างยาวให้พอเหมาะกับเด็กแต่ละคน นำอุปกรณ์ที่จะใช้ยึดมาวางให้จุดกึ่งกลางอยู่ตรงข้อพับ ใช้พลาสเตอร์ผูกยึดแขนดามไว้ให้ติดกับอุปกรณ์ที่จะใช้ผูกยึด การผูกยึดด้วยถุงทราย ถุงทรายซึ่งมีลักษณะคล้ายหมอนลูกเล็กๆ แต่มีน้ำหนัก ใช้ในกรณีที่ต้องการให้เด็กถูกยึดในท่าที่ต้องการ เช่นการจำกัดการเคลื่อนไหว ของร่างกายส่วนต่างๆ เช่นที่ศีรษะ แขน หรือขา ขณะให้การพยาบาลหรือทำหัตถการ ขั้นตอนการปฏิบัติ เตรียมหมอนทรายขนาดพอเหมาะและมีน้ำหนักมากพอ ที่จะสามารถยึดส่วนต่างๆของร่างกายให้อยู่นิ่ง พันบริเวณที่ต้องการผูกยึดด้วยผ้าผูกแขน หรือผูกขา จากนั้นจึงใช้พลาสเตอร์พันรอบผ้าและยึดกับหมอนทราย การผูกยึดแบบ Crop Hinge เป็นการผูกยึดที่ใช้แทนผ้าผูกข้อมือข้อเท้า โดยใช้ผ้าพันแผลหรือเชือกทำเป็นบ่วงรูปเลขแปดแล้วนำบ่วงทั้งสองมาซ้อนคู่กัน รองผ้าก๊อซหรือผ้านุ่มๆรอบข้อมือหรือข้อเท้าเด็กที่ต้องการผูกยึดก่อน แล้วจึงคล้องบ่วงลงไป ปรับให้เหมาะสมกับข้อมือหรือข้อเท้า อย่าให้แน่นเกินไป ข้อควรระวัง อาจจะเกิดการระคายเคือง การบาดเจ็บของบริเวณผิวหนังบริเวณที่ผูกยึด ขาดการไหลเวียนโลหิตที่ดี เพราะฉะนั้นควรหมั่นตรวจดูบ่อยๆ และคอยถอดเป็นระยะระยะ ที่สำคัญการผูกยึดควรทำในกรณีที่จำเป็นจริงๆ และควรได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็กก่อนทุกครั้ง